X2y2 นะครับคู่แข่งคนสำคัญรายใหม่ของ Opensea นะครับเพียง 2 สัปดาห์ก็สามารถทำยอดขายนะครับทำ volume การซื้อขายเนี่ยแซงหน้า OpenSea ไปอย่างหน้าตาเฉยนะครับเขาทำได้อย่างไรวันนี้ Creative Rich จะมาเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับ พบกับผมโยชิกัมพลอุลานวิโยและนี่คือ Creative Rich คิด สร้าง เงินบริหารความคิดพิชิตเงินล้านนะครับ ก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์นะครับกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กับช่อง Creative Rich ด้วยนะครับ คุณจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับเรื่องของ NFT Metaverse Blockchain Investment แล้วก็ Content Optimization นะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยนะครับ ช่วงนี้นะครับ OpenSea ต้องปรับตัวขนาดใหญ่นะครับ เพราะว่ามีคู่แข่งนะครับทั้งรายเก่ารายใหม่กระโดดเข้ามานะครับ พยายามจะยึดหัวหาดที่ OpenSea เนี่ยถือครองเอาไว้นะครับ ในเรื่องของ NFT แพลตฟอร์มนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นกระดานเทรดคริปโตอย่าง Kraken นะครับ ที่กำลังเตรียมจะเปิดตัว NFT Marketplace บนแพลตฟอร์มของเขาเอง หรืออย่างเจ้าใหม่เช่น X2y2 ที่เรากำลังจะพูดถึงในวันนี้ด้วยนะครับ ว่าเขาสามารถที่จะทำ volume การซื้อขายเนี่ยแซง OpenSea ไปอย่างหน้าตาเฉยเพียงแค่ 2 สัปดาห์เท่านั้นเองนะครับ ทีมงานของ X2y2 นะครับเขาบอกว่าปัญหาของแพลตฟอร์มที่รวมศูนย์แบบ OpenSea เนี่ยมันคือการเก็บ Data ทั้งหมดไว้ในที่เดียวนะครับ แล้วก็การที่จะต้องมานั่งตรวจสอบ Verify เนี่ย 90% ของธุรกรรมเนี่ยจะต้องถูก OpenSea เนี่ยมีการตรวจสอบและเซ็นเซอร์ก่อนเสมอนะครับ ซึ่งมันไม่ส่งผลดีในโลกของ NFT เลยนะครับ ทีมงาน X2y2 เนี่ยเขาบอกว่า NFT เนี่ยมันไม่เท่ากับ OpenSea นะครับ แปลว่า NFT เนี่ยมันไม่ได้ถูกจำกัดแค่ OpenSea มันมีความหมายที่มันกว้างใหญ่กว่านั้น เพราะฉะนั้น มันเหมือนกับบอกเป็นในๆว่า OpenSea เนี่ยอย่าหลงตัวเองผิดว่าตัวเองเนี่ยคือนิยามของ NFT ทั้งหมดนะครับ ทีนี้มาดูกันว่า Benefit ที่เขาให้กับคนที่เข้ามาในแพลตฟอร์มเนี่ยมันมีอะไรบ้างครับ
อันนี้นะครับก็คือหน้าตาของเว็บไซต์ x2y2.io นะฮะ เราจะเห็นว่าหน้าตาเนี่ยคล้ายๆละไม้คล้าย OpenSea นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเรียง pattern สีสันเมนูอะไรเงี้ยดูเข้าใจง่าย แล้วก็ในเว็บไซต์เขาเนี่ยก็จะมีการให้เครื่องมือตัวหนึ่งที่ชื่อว่า OpenSea Sniper นะครับ ซึ่งสามารถดาวน์โหลดแล้วไปใช้กับ Chrome ได้นะครับ ไปใส่ใน extension ของ Chrome ได้ ตัวนี้มีประโยชน์ก็คือสามารถที่จะซื้อขายนะครับผลงาน NFT ได้จำนวนมากๆใน 1 transaction ซึ่งถือว่าเป็นจุดเด่นมาก ตรงนี้มันจะประหยัดค่าแก๊สได้มหาศาลเลยนะครับ เขาเคลมว่าประหยัดได้ถึง 40% ทีเดียวนะครับ ถ้าคนสนใจนี่ก็สามารถไปดาวน์โหลดได้ ซึ่งอย่างที่บอกนะ X2y2 เนี่ยเขาไม่กลัวนะฮะ คือเขาประกาศตัวเองชัดเจนว่า ตั้งใจสร้างแพลตฟอร์มขึ้นมาเพื่อเป็นคู่แข่งกับ OpenSea เลยนะฮะตรงนี้คุณจะเห็นว่าเนี่ยมีให้ดาวน์โหลด OpenSea Sniper นะฮะ คือคุณจะไปซื้อผลงานใน OpenSea ก็ได้นะครับ แต่คุณจะประหยัดค่าแก๊ส คือเขาเอา Benefit ของชุมชนเป็นตัวตั้งนะครับ คุณไม่ต้องซื้องานที่ X2Y2 ก็ได้ แต่คุณไปซื้อที่ OpenSea เนี่ย ใช้เครื่องมือของเรานะ แล้วคุณจะประหยัดค่าแก๊สนะครับเป็นต้น สิทธิประโยชน์อันโดดเด่นของ X2Y2 นั่นก็คือ อย่าง OpenSea เนี่ยเขามีการคิดค่าคอมมิชชั่นที่ 2.5% นะฮะ แต่ว่าใน X2y2 เนี่ยคิดแค่ 2%เท่านั้น และที่พิเศษไปกว่านั้นก็คือนอกจากนั้นนะครับเขาคิดถูกกว่า แล้วเขายังแถมนะครับที่จะคืนกำไรตรงนี้ให้กับคนในชุมชนนะครับ คือคนที่เข้ามา Mint งาน เข้ามาขายงานในแพลตฟอร์มของเขาเนี่ยก็จะได้รับ benefit ตรงนี้กลับคืนไปด้วยนะครับในรูปแบบของการ stake เหรียญ เขามีการออกเหรียญ X2Y2 token เนี่ยจำนวน 1,000 ล้านเหรียญนะครับ คนที่ถือครองยาวๆเนี่ยก็จะได้ เปอร์เซ็นต์ของกำไรสัดส่วนเนี่ยไปตามระยะเวลาที่ถือครองด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ใหม่มากในเรื่องของแพลตฟอร์ม NFT น่าจะเป็นแพลตฟอร์ม NFT แรกของโลกนะครับที่มีการ คืน benefit นี้ให้กับคนที่เข้ามาซื้อขายงานนะครับบนแพลตฟอร์ม จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือในแพลตฟอร์ม X2Y2 เนี่ยจะมี Rarity Tracking นะครับ สามารถติดตามความหายากนะครับ เปรียบเทียบประวัติของชิ้นงานนะครับ กับราคาซื้อขายล่าสุดนะครับ ซึ่งไอ้ Rarity Tracking เนี่ยมันจะทำงานแบบ real time เลยนะครับ เราจะเห็นเลยว่าราคามันขึ้นมันลงยังไง ตรงนี้ OpenSea ยังไม่มีนะฮะ ณ ตอนนี้นะครับ X2Y2 เนี่ยรองรับแค่ chain Ethereum อย่างเดียวนะครับ แต่ก็มีผลงานเนี่ยเข้ามา listing แล้วมากกว่า 400,000 ผลงานนะครับ กลยุทธ์ในการที่เขาให้คนมา listing งานได้รวดเร็วนะครับ ก็คือการแจก AirDrop ใครที่เข้ามา listing ผลงานเนี่ยก็จะได้รับ AirDrop ไปฟรีๆนะครับ ก็จะทำให้เกิดเรื่องของการ listing งานจำนวนมากนะครับ ภายในเวลาอันรวดเร็วนั่นเองนะครับ ทีมงานของ X2Y2 เนี่ยเขาก็บอกว่าปัญหาในเชิงเทคนิคเนี่ยที่ OpenSea เนี่ยเคยเจอนะครับ หลายคนเคยเข้าไป Mint งานใน OpenSea ก็จะเจอแบบ OpenSea hang OpenSea ช้าบ้างอย่างนี้นะครับ เพราะเนื่องจากคนใช้งานจำนวนมหาศาล ทีมงานของ X2Y2 บอกว่าปัญหานี้ จะไม่เกิดกับแพลตฟอร์มนี้แน่นอน มันจะไม่มีเรื่องของ downtime มันจะไม่มี การช้าการ lag นะครับ เพราะว่าของเขาเนี่ยทำงานแบบกระจายศูนย์จริงๆนะครับ ไม่ได้รวมศูนย์เหมือน OpenSea เพราะฉะนั้นปัญหานี้เขาชนะ OpenSea แน่นอน ลองมาดู อันนี้คือ OpenSea นะ เห็นไหมว่ามันคล้ายกันมากนะครับ ดูเผินๆจะคล้ายๆกัน นะครับ มีเรื่องของ ranking ด้วย นะครับ ในวงการ NFT ก็มีข่าวดีเล็กๆนะครับ ก็คือในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยตลาด NFT เนี่ยที่หลายๆคนมองว่าซบเซาเนี่ย แต่ในประเทศจีนนะครับเติบโตแรงนะครับ เติบโตเร็วถึง 5 เท่าทีเดียวนะครับ ซึ่งมันก็ไม่พ้นนะครับสายตายักษ์ใหญ่อย่าง Alibaba หรือ Tencent นะครับที่จะกระโดดเข้ามาในตลาด NFT ของประเทศจีนนะครับ โดยเขาเตรียมจะปล่อยนะครับ NFT Solution ใหม่เข้ามาในตลาดนะครับ แน่นอนว่าในข่าวดีก็จะมีข่าวร้ายซ่อนอยู่นะครับ เพราะว่าในประเทศจีนเองเนี่ยรัฐบาลเนี่ยก็ไม่ได้เห็นดีเห็นงามกับเรื่องของ NFT มากนักนะครับ ก็เลยทำให้ตลาดของ NFT เนี่ยกลายเป็นธุรกิจสีเทาๆนะฮะ ทีนี้พอรัฐบาลจีนเนี่ยเห็นว่ามันเป็นธุรกิจที่เติบโตเร็วนะครับ เป็นธุรกิจสีเทาที่เติบโตเร็ว ก็เลยแทนที่จะสนับสนุนนะครับ ก็เปลี่ยนมาเป็นออกมาเตือนนะครับ ให้ประชาชนระมัดระวัง NFT ในจีน เพราะว่าเติบโต 5 เท่าภายใน 4 เดือนนะฮะ ก็เขาบอกให้ประชาชนเนี่ยจงระมัดระวังนะครับ แล้วก็กลัวว่าประชาชนจะสูญเงินไปฟรีๆนะครับ งานนี้นะครับพอบริษัทใหญ่ๆ อย่าง Alibaba หรือ Tencent เนี่ยเตรียมจะปล่อย NFT Solution ใหม่นะครับ เมื่อได้ยินรัฐบาลประกาศแบบนี้ก็ต้องถึงกับหงายเงิบนะครับ เบรกกันตัวโก่งแล้วก็หยุดชะงัดนะครับ ไอ้ที่โพสต์ไว้ก็ต้องรีบลบโพสต์ไปก่อนนะครับ เพื่อจะรอดูท่าทีของรัฐบาลต่อไปนะครับ ข่าวดีของ OpenSea นะครับก็คือการประกาศว่ากำลังจะ migrate ระบบทั้งหมดเนี่ยหรือย้ายทุกสรรพสิ่งเนี่ยเข้าไปสู่ Seaport Protocol นะครับ มันดียังไงนะครับ Seaport Protocol เนี่ยมันเขาบอกว่ามันจะช่วยลดค่าแก๊สนะครับใน chain Ethereum ได้ถึง 35%นะครับ ก็น่าตื่นเต้นมากนะครับ ทางบริษัทเนี่ยออกมาบอกว่าโปรโตคอลใหม่ของ OpenSea เนี่ยมันจะช่วยให้ User กว่า 1.8 ล้านคนนะครับประหยัดค่าแก๊สได้มากกว่า 35%นะครับ ถ้าเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีนะครับ ช่วงนี้จะประหยัดค่าแก๊สได้ถึง 380,000 ETH นะครับ หรือเป็นเงินไทยนะตอนนี้นะครับก็ราวๆประมาณ 500 ล้านบาท แล้วก็จะช่วยลดค่าแก๊สสำหรับ Smart Contract ในอนาคตนะครับ ต่อไปเรื่อยๆได้ถึง 460,000 เหรียญนะครับ หรือประมาณ 16 ล้านบาท ข่าวดีก็คือ User ใหม่ที่เข้ามาใช้ OpenSea นะครับ ในเวอร์ชั่นที่เป็นSeaport Protocol นี้จะไม่ต้องเสียค่า Setup ฟรีนะครับ ก็คือไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมแรกเข้าที่เป็นจ่ายเป็นค่าแก๊สนะฮะ คือสามารถใช้งานได้ทันทีนะครับ ก็จ่ายแค่ค่าแก๊สในเรื่องของ transaction ปกติเท่านั้นเอง ซึ่ง OpenSea นะครับของ Seaport เนี่ยก็ยังรองรับ Ethereum ใน 3 Standard เหมือนเดิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ERC 20 ERC 721 ERC 1155 นะครับ เหมือนเดิม แล้วก็สามารถซื้อและขายแล้วก็แชร์ได้หลาย ๆ ไอเทมพร้อมกันนะครับ เห็นไหมครับว่ามันคล้าย ๆ อะไรคล้าย ๆ X2Y2 นะฮะ คือเขาก็ไม่ยอมนะครับ ไม่ยอมที่จะให้ X2Y2 เนี่ยทำได้คนเดียว X2Y2 เมื่อกี้มีอะไรฮะ เมื่อกี้มีเรื่องของการซื้อขาย bounce ใช่ไหมซื้อขายจำนวนมาก ๆ เพื่อลดค่าแก๊ส แต่ของเขาลดได้ 40%อันนี้ลดได้ 35%นะฮะ แต่ว่าความน่าเชื่อถือและความคุ้นชิน ความเป็นใหญ่ในตลาดของ OpenSea เนี่ยมีมากกว่าก็ยังมีความได้เปรียบอยู่นะฮะณตอนนี้ สิ่งที่ X2Y2 พูดนะฮะ หรือวิจารณ์เกี่ยวกับ OpenSea เนี่ย ทาง OpenSea เขาก็รับฟังนะฮะเขาก็พยายามจะแก้pain point ว่าตัวเขาเองเนี่ย ตอนนี้ยังเป็นแบบ centralized อยู่ เขาจะพยายามเปลี่ยนตัวเองให้เป็น decentralized นะครับ โดยการที่ Seaport Protocol นี่แหละ จะเป็นตัวช่วยขับเคลื่อนการเป็น decentralized ของ OpenSea นะครับ เขาบอกว่าไอ้ Seaport เนี่ยมันเป็น Open Source นะฮะ ทาง OpenSea เนี่ยไม่ได้เป็นเจ้าของนะครับเขาเป็นแค่คนวางโครงสร้างนะครับ ที่เหลือเนี่ยเขาจะปล่อยให้ Web3 Developer ทั่วโลกเนี่ยช่วยกันปล่อยพลังในการรัน Seaport เนี่ยนะครับ ส่วน OpenSea เนี่ยเขาจะถอยหลังออกมานะครับ และเป็นเพียงส่วนที่ช่วยขับเคลื่อนส่วนหนึ่ง เขาก็จะเป็นคนดูแลเรื่องความปลอดภัยนะครับ บน OpenSea อีกทีหนึ่งนะครับ และด้วยการนี้นะครับ OpenSea ก็พยายามจะสร้าง engagement นะครับสำหรับนักพัฒนาทั่วโลกนะครับ โดยการจัดประกวดนะครับการตรวจสอบระบบนั่นเอง หรือเรียกว่า Audition Report Contest นะครับ สำหรับคนที่เข้ามา audit code นะครับ โดยถ้าใครเจอบั๊กนะครับ รับโชคไปเลย ให้เวลา 2 สัปดาห์ ชิงรางวัล 1 ล้าน USDC นะครับ เป็น stablecoin อีกอันหนึ่งนั่นเองนะฮะก็ต้องดูกันต่อไปนะครับว่า X2y2 หรือ OpenSea เนี่ยจะเป็นมือหนึ่งนะครับของตลาด NFT นะครับ มาดูอันดับ NFT ประจำสัปดาห์นี้นะครับ วันนี้รายงานวันที่ 30 มิถุนายนนะครับ อันดับ 1 เป็น Moon Runners นะครับ อยู่ใน chain Ethereum นะครับ มูลค่าการซื้อขาย 6,948 ETH นะครับ อันดับ 2 เป็น Bored Ape Yacht Club นะครับ มูลค่าการซื้อขาย 6,350 ETH นะครับ ตกลง 0.01%นะครับ อันดับ 3 เป็น Otherland ก็ของ Yuga Lab อีก 6,109 ETH นะครับ อันดับ 4 CryptoPunks นะครับ ก็ของ Yuga Lab อีก อยู่ที่ 5,200 ETH นะครับ ตกลงมาเท่ากับ Bored Ape นะครับ 0.01%นะครับ อันดับ 5 Mutant Ape Yacht Club นะครับ อยู่ที่ 4,105 ETH นะครับ อันดับ 6 Doodle นะครับ อยู่ที่ 2,404 ETH นะครับ อันดับ 7 Moonbird 1,950 ETH อันดับ 8 นะครับ Goblin Town ก็ยังอยู่ในความนิยมนะฮะ อยู่ที่ 1,530 ETH นะครับ อันดับ 9 Clone X นะครับ 1,511 ETH นะฮะ อันดับ 10 Azuki นะครับ ที่หลายคนชื่นชอบอยู่ที่ 1,100 ETH ตกลงไป 0.05%นะครับ และนี่คือการรายงานอันดับ NFT ประจำสัปดาห์นี้ครับ
และทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องราวของแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า X2y2 คู่แข่งคนสำคัญของ OpenSea นะครับ หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับครีเอเตอร์และนักสะสมได้บ้างนะครับ ถ้าคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์อย่าลืมกดไลค์นะครับ และบอกเพื่อนๆของคุณเกี่ยวกับช่อง Creative Rich คิดสร้างเงินนี้ด้วยนะครับ แล้วพบกับคลิปดีๆอย่างนี้ได้ใหม่ตอนต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ